สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง Club Friday The Series สิบสี่ Love and Belief ตอนสัญญาณอันตราย ละครแนวโรแมนติกดราม่าที่สร้างมาจากเรื่องจริง ผลงานจากค่าย change สองห้าหกหนึ่ง ความเชื่อในคำว่า สัญญาณอันตรายที่คนโบราณเคยเตือนเอาไว้ ว่าแค่เสียงจิ้งจกทัก ก็ยังมีผลต่อการก้าวเท้าเดินออกจากบ้าน แต่ในเรื่องของความรัก หลายคนปล่อยให้สัญญาณอันตรายดัง จนแม้จะมีคำพูดคนในปัจจุบันที่ว่า บางครั้งแค่สงสัยก็ใช่แล้ว แต่ก็ยังเลือกที่จะทำเป็นไม่สนใจ จนสุดท้ายก็อาจจะต้องพบว่า ถ้าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองตั้งแต่ต้น ก็คงไม่ต้องพบกับความเจ็บปวดเสียใจเช่นนี้ เป็นเรื่องราวของแนนกับจอย สองแดนเซอร์สาวเพื่อนสนิท ที่มีวิธีคิด วิถีทางในการใช้ชีวิต และความเชื่อในความรักที่แตกต่างกัน แนนเป็นคนจริงจังกับเรื่องความรัก ดังนั้นเมื่อมีความรักทุกครั้ง แนนจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด และหวังว่าจะเป็นความรักครั้งสุดท้าย เพื่อได้ใช้ชีวิตด้วยกันไปจนแก่เฒ่า ส่วนจอย สาวสวย เปรี้ยว ใช้ชีวิตเต็มที่ ชอบเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ และชอบมีความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ซึ่งจอยก็มักจะเล่าให้แนนฟังอย่างสนุกสนาน และชวนแนนไปร่วมสนุกด้วยบ่อยๆ แต่แนนไม่เคยสนใจ แม้จะใช้ชีวิตกันไปคนละทาง ต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่ก็น่าแปลกที่ทั้งสองคนสามารถเป็นเพื่อนรักกันได้ แนนนั้นไม่เคยรู้สึกดีกับวิถีของจอย แต่ก็ไม่เคยคิดจะก้าวก่าย และไม่เคยคิดว่านั่นจะเป็นสัญญาณอันตรายของการคบเพื่อน จนแนนได้พบกับนิว หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีที่เข้ามาในชีวิตของแนนแบบไม่ทันตั้งตัว หลายอย่างทำให้แนนรู้สึกว่ามันมีความตั้งใจแปลกๆ แต่แนนก็เลือกที่จะมองข้ามความสัมพันธ์ และเดินหน้าไปด้วยกันด้วยดี จนทั้งสองได้คบกัน แต่ในที่สุดความจริงอันเจ็บปวดจากการละเลยไม่ใส่ใจต่อสัญญาณอันตราย แนนก็พบว่าทั้งนิวและจอย ผู้ชายและเพื่อนที่แนนรัก มีความสัมพันธ์กันแบบที่แนนไม่คาดคิด โดยคาแรคเตอร์ของตัวละคร คนที่หนึ่ง พิมพิมประภา รับบทเป็นแนน สาวสวย อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี มีอาชีพแดนเซอร์ เป็นคนจริงจังกับความรัก รักใครรักจริง จริงใจ ไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือคนรัก เป็นคนใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง มีกรอบ และชอบความถูกต้องมั่นคง คนที่สอง วาววา ณิชชา รับบทเป็นจอย สาวสวย เปรี้ยว ซ่า อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี อาชีพแดนเซอร์ ชอบใช้ชีวิตแบบสุดๆ ทำอะไรก็ได้ให้มีความสุข โดยไม่สนไม่แคร์ใคร ชอบเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ และมีความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit และคนที่สาม พีช พชร รับบทเป็นนิว หนุ่มหล่อ ดูดี Perfect อายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี ทำงานบริษัท บุคลิกดี มีความรู้ มีจิตวิทยาในการพูดจา และทำให้คนประทับใจ แต่ลึกๆแล้วมีมุม dark ที่คนคาดไม่ถึง ความเชื่อในเรื่องความรัก ทั้งจากผู้ชายที่เป็นคนรักและเพื่อนรัก ทำให้แนนมองข้ามสัญญาณอันตรายทุกอย่าง เพื่อจะพบว่าสัญญาณอันตรายนี้ มีอันตรายเกินกว่าที่คิด เธอจะใช้สติหรือหัวใจ เมื่อสัญญาณอันตรายลองเตือน บางครั้งแค่สงสัยก็ใช่แล้ว ติดตามชมกันได้ในซีรีส์ Club Friday The Series สิบสี่ Love and Belief ตอนสัญญาณอันตราย ทุกวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง One31 ออกอากาศตอนแรกวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย